มันเดินเล่นค่ะเพื่อนๆพอดีเห็น เขามันสวยดี เลยอยากจะ ถ่ายให้เพื่อนๆดูค่ะ อันนี้ไม่ไกลจากบ้านยายเพ็ญนะคะ ไหนยายเพ็ญเดินมาจากไหน เดินมาจากถนนเส้นนี้เมื่อก่อนนี้เป็นทางรถไฟ จากเมืองถึงเมือง ตอนนี้เขาถมทางรถไฟเขาย้ายเข้าไปในในถ้ำเขาเจาะภูเขาทั้งลูกเลยค่ะ ใต้ดินแล้วอันนี้เขาก็เลิกใช้ แล้วยายเพ็ญก็มาเดินเล่นผักเต็มเลยค่ะ ไปไหนก็มีแต่ผักนะคะนี่ ยายเพ็ญกินแล้วทั้งนั้น ป่ากระเทียมก็มี อุ้ยไหนไปดูซิข้างบนเป็นยังไง เดินขึ้นไปเรื่อยๆอุ้ยดอกไม้สวย ดอกไม้ป่า สวยค่ะ อันนี้เขามากั้นเอาไว้ไม่ให้คนล่วงเพราะมันสูงค่ะ นี่ ดูรีวิวข้างบน เนี่ยค่ะเส้นเป็นทางรถไฟมันจะลึกลงไป พอดีเขาเลิกใช้ได้ประมาณสองปีแล้วค่ะ โอ้ คงไม่เดินไปไกลหรอกค่ะเดี๋ยวกลับแล้วเดี๋ยวขากลับเดี๋ยวขาลากอีก เดี๋ยวมันจะไม่ไหวยายเพ็ญก็ได้เอาหินไปวางไว้ก้อนหนึ่งค่ะบนยอดภูเขาตรงนี้ค่ะ อย่างน้อยก็ยายเพ็ญคนหนึ่งที่ได้มาที่นี่ ที่ใหม่จ้ะ อันนี้มีคนนอร์เวย์เขาบอกมา เต็มเลยค่ะ อันนี้คนละที่กับยายเพนเก็บ เพื่อนๆจ๋าเห็นไหมจ๊ะ ที่ดอกสีขาวอย่างนี้ก็คือดอกกระเทียมนะคะ แต่ใบเนี่ยจะดูไม่ออกเลยค่ะแล้วก็ที่มันเกิดปนเนี่ยนะคะยายเพนจะบอก แล้วอันนี้ดูดอกมันสิคะ อันนี้คือดอกไม้ที่มันมีพิษที่พิษร้ายแรง แล้วอันนี้คือคือดอกกระเทียม ดอกจะต่างกันค่ะ ดอกจะต่างกันแต่ถ้าดูใบ ดูสิคะ อันนี้ดอกอันนี้ใบดอกไม้ ใบดอกไม้แล้วก็อ่าอันนี้อันนี้อันนี้ใบกระเทียม นี่ค่ะ เวลาใบกระเทียมมันใหญ่ๆมันงามใบก็จะอย่างนี้เหมือนกันเปียบเลยค่ะ อันนี้อันตรายมากนะคะ เพราะว่ายายเพนรู้ว่าจริงไม่จริงไม่รู้นะเพราะว่าเขาบอกว่ามีคนกินตายมาแล้ว ที่ไปเด็ดเอาใบอันเนี้ยใบของต้นเนี้ย มันเกิดกับกระเทียมอย่างนี้เลยค่ะ เกิดในหมู่เดียวกันจะแยกไม่ออกถ้าจะเก็บนะต้องเก็บในกลุ่มที่มันเกิดกระเทียมอย่างเดียว อันนี้มันกระเทียมป่ากับดอกไม้ป่าปนกัน ดูไม่ออกเลยค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะดูไม่ออกเลย มันเกิดปนกันอย่างนี้อันตรายนะคะ ระวัง เห็นยังตกใจเลยค่ะ